แสตมป์เมา อันเนี้ยหลอนอันตรายตัวใหม่ วัยรุ่นเยาวชนเนี่ยบางพื้นที่กำลังฮิตมาก แล้วคุณครูผู้ปกครองนะ ถ้าไม่รู้จักวิธีดูรับรองจับไม่ติดแน่นอน ในนี้มันมีอะไรข้อแรกนะ เขาจะเอาสารที่ชื่อเล่นว่า acid เนี่ยหยดลงไป มันจะแห้งและกักสารอยู่ข้างใน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกระดาษที่ปกติเขาใช้ซับน้ำหมึกหรือน้ำมัน เนื้อมันจะไม่ค่อยแน่น ใครนึกภาพไม่ออกลอง search คำว่า blotter paper ดูก็ได้ครับ ข้อ สอง คนที่ใช้นะเขาจะเก็บอยู่ในซองซิปแบบนี้ เพราะมันจะกันน้ำกันความชื้นได้ดี สาม ให้ดูขนาดเทียบกับนิ้วหรือว่าหัวไม้ขีดไฟ แต่ถ้าวัดจริงๆเนี่ยมันก็จะประมาณ หกถึงแปด มิลไม่เกินนี้ เพราะการใช้เนี่ยเขาจะเอาไปวางไว้ที่ลิ้นขนาดมาเลยเล็กๆครับ สุดท้ายให้ดูที่ขอบ เนื่องจากว่าเขาจะทำมาเป็นแผ่นใหญ่แล้วฉีกแบ่งกัน กระดาษเนี่ยมันเลยต้องทำรอยปรุมาไว้ก่อน เป็นที่มาของคำว่าสแตมป์แล้วเวลาฉีกออกมาเนี่ยตรงขอบมันเลยจะเห็นเป็นขุยๆแบบนี้ครับ อ๋ออีกเรื่องครับ acid เนี่ยชื่อที่คนรู้จักทั่วไปน่าจะเป็นคำว่า แอล เอส ดี ตัวเนี้ยทำให้คลั่งหรือคอตตอได้ และถ้าใช้ระยะยาวเนี่ยกลายเป็นโรคจิตได้เลยครับ ผู้ปกครองหมั่นเช็คกระเป๋าลูกหลานบ้างนะครับ หมอเตือนแล้วนะ